การเจริญกรรมฐานได้ผลประการใดท่านจะได้ทราบตอนนี้จะพูดอีกหลายตอน คนมาปฏิบัติธรรมถึงเจ็ดแปดครั้ง บางคนถึงห้าปี แต่เสียใจด้วยกำหนดจิตไม่เป็น เดินจงกรมไม่ถูกจังหวะ เวลาเสียใจไม่รู้จะกำหนดอย่างไร เวลาดีใจไม่รู้จะกำหนดอย่างไร เสียใจ ทำมาต้องเจ็ดปี เจ้าแต่ยานที่หก ลาลบการปฏิบัติแต่ไม่ได้อะไรกลับไปในน่าเสียดาย คนมีบุญวาสนาท่านน่าจะปฏิบัติทำได้ คนไร้บุญวาสนาจะปฏิบัติไม่ได้เลยขอฝากท่านไตเติ้ลในข้อสอง มาปฏิบัติธรรมต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้ท่านจะผิดหวัง ท่านจะไร้สาระ ท่านจะไม่มีประโยชน์โสติผลในชีวิตของท่านเลยแต่ประการใดขอฝากไตเติ้ลอันนี้ไว้ ข้อต่อไป บางคนไปติดเครื่องรางของขลัง ไปหาพระเครื่องรางของขลังวัดโน้นมั่งวัดนี้มั่งเหรียญมั่ง พระเนื้อผงมั่ง อะไรหลายๆประการ ท่านจะผิดหวังอย่างน่าเสียดาย ท่านจะผิดหวัง ความดีมีปัญญาอยู่ที่ตัวท่านเอง ท่านช่วยตัวเองไม่ได้ท่านก็เลวร้ายเด็ดเรื่องตัวของท่านเอง ไม่ใช่ไปนั่งกรรมฐานได้ญาณที่หกแล้วก็ไปสวรรค์ได้ฉันจะไปนิพพาน แต่ท่านทั้งหลายมาวัดกันก็ทุกคนทั้งหนุ่มและสาว ตลอดกระทั่งนักเรียนทั้งหลาย ต้องการหวังผลอะไร ขอเจริญพรว่าขอให้เข้าวัดได้สามวัดวัตถุธรรม ท่านมีธรรมะสี่ประการไหมหนึ่งธรรมชาติ สองเหตุสองผล อดีตปัจจุบันอนาคตมีไหมรู้เข้าใจไหม สาม รู้อะไร สองรู้เหตุรู้ผลสามรู้กฎแห่งกรรมไหม ว่าเราทำกรรมดีหรือกรรมชั่วไว้ สี่ ปัญหาเกิดขึ้นอย่างไร จะแก้ได้แต่แล้วฝืนใจได้ไหม จึงพระพุทธเจ้าสอนธรรมชาติ สอนเหตุสอนผล สอนกฎแห่งกรรม สี่สอนให้ฝืนใจ ถ้าฝืนใจไม่ได้ดีไม่ได้แน่ ก็ขอเจริญพรในที่ประชุมนี้ผู้หญิงที่น่าเกลียดตามใจตัวผู้ชายน่ากลัวไม่รู้จักเกรงใจคนไม่มีธรรมะ เลยสรุปด้วยสอง ผู้ชายเห็นแก่ตัวผู้หญิงตามใจตัวผู้ชายเห็นแก่ตัว ไปไม่รอด ขอให้ท่านฟังแล้วไปคิดซะหน่อยจะได้สติปัญญาในการฟัง ในการปฏิบัติกรรมฐานต้องได้จุดมุ่งหมายอันนี้ ไม่ใช่มานั่งหลับตาไปสวรรค์นิพพาน หวังผลเลอเลิศไปแค่สมบัติมนุษย์ก็รักษาไว้ไม่ได้ทะเลาะกันวิวาท มั่นใจในการทะเลาะ วิวาทกันตลอดเลยการเอาดีตรงไหนมนุษยสัมพันธ์ไม่มีเลย ความรักไมตรีอันดียิ่งก็หามีไม่ ถ้าท่านนั่งกรรมฐานได้ข้อนี้ท่านจะรู้เลยหนึ่ง ถ้าปรารถนาสารพัดในปัตตภีเอาไมตรีแลกได้ยังใจจบฉะนั้นก็ขอเข้าในเหตุผลว่า ที่มา ต้องแก้ไขปัญหา นั่งเจริญกรรมฐานยังไงจะพูดในเบื้องต้นให้ท่านเข้าใจซะก่อน เพราะสมาธิฝึกสมาธิเพื่อการศึกษา สมาธิเพื่อการแก้ปัญหา สมาธิเพื่อดำรงศาสตร์ชีวิตจะได้จุดมุ่งหมายปลายทางของชีวิตอย่างไร บริหารกายบริหารจิตอย่างไรต้องการตรงนี้ก่อน ไม่ใช่มานั่งหลับตาแลกบุญแลกกุศล มานั่งให้สามีกลับมานั่งให้สามีดีให้ลูกดีเป็นไปไม่ได้ถ้าท่านดีไม่จริง ทุกสิ่งใช้ไม่ได้ลูกท่านก็ไม่ดีนะ ถ้าท่านดีมาสร้างบุญให้ตัวเองบุญจะไม่ปรารภ บุญจะยกย่องท่าน ท่านทั้งหลายถ้าเรามานั่งกรรมฐานไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงสามีและภรรยา ไม่จำเป็นต้องกล่าวลูก บุตรธิดา กล่าวตัวเองได้ไหมมาพึ่งตัวเองให้ได้ช่วยตัวเองให้ได้สอนตัวเองให้ได้รับรองครอบครัวดีแน่นอน เท่านี้นะตีปัญหาตรงนี้ก่อน ถ้าเราท่านทั้งหลายไม่จะสนใจตัวเอง ช่วยตัวเองไม่ได้ไม่พอปากพอท้องท่านจะไปช่วยใครเขาได้ ไม่ใช่มานั่งกรรมฐานแลกกรรม หรือแก้กรรมเท่านั้น หรือไปซื้อผักไปขาย เอามะพร้าวไปขายสวน หรือว่าเอามะพร้าวไปแลกข้าว มันไม่แลกกันไม่ได้ เราไปแลกบุญได้เหรอ ต้องสร้างไม่ใช่แลก ที่มานั่งกรรมฐานนี่ทำมาแลกบุญใช่ไหม อาตมาได้ยินเสียงท่านอยู่เสมอมาแลกบุญ ต้องการมานั่งกรรมฐานให้ลูกเรียนหนังสือเก่ง แต่จุดมุ่งหมายถ้าท่านมีบุญวาสนาลูกท่านจะเก่งตาม ถ้าท่านไร้บุญวาสนาลูกท่านจะไม่อยากจะเรียนหนังสือจะเถียงพ่อเถียงแม่คำไม่ตกฟากชัดเจน ตรงนี้ชัดแล้วนะแล้วท่านจะเอาอะไรอีก